หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือเว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug อ่าในโหมดดวลเดือดก็มาอัปเดตกันหน่อยทุกคนว่าจะเปลี่ยนตัวจิงโจ้เป็นตัวเทเวอร์นะทุกคน ตอนนี้ก็ปั้นตัวเทเวอร์มาได้ <laughs> กว่าจะได้มายากมากทุกคน ก็อัปเดตหน่อยก็จะใช้ตัวมาโค แล้วก็เทเวอร์เป็นตัว shotgun แล้วก็ตัวนาเดียนะทุกคน ก็มีคนเคยถามว่าอ่าตัวมาโคเนี่ยว่าทำไมถึงใช้ skill ระเบิด ออกทีสามลูก เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งอ่ารู้สึกตัวมาโคต้องใช้ skill ใส่เพิ่มนะทุกคน ก็จะเป็น skill นี้ทุกคนระเบิดสามเท่า อันนี้จะปาทีทีสามลูกเลยนะทุกคน ปกติจะปาทีละลูกนะ รู้สึกจะปาได้แค่อ่าสามครั้งสามลูก แต่นี่ปาทีเดียวเลยชุดเดียว แรงกว่าเดิมแน่นอนทุกคน ก็ในดวลเดือดอ่าตัว shotgun ตัวเทเวอร์นี่ก็ค่อนข้าง โหดมากทุกคน อันนี้ลองมา โอ้โห อย่างมัน ก็เริ่มจากแรกจะใช้ตัวมาโค น่าจะเคลียร์ตัว monster ได้ไวกว่า พอใช้ระเบิดสามเท่า โอ้ยโดน skill ไลล่าเต็มๆเลย เอาจริงตัวมาโคผมก็ยังเล่นไม่ค่อยแข็งนะ อันนี้เพิ่งจะเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง พอได้ตัวละครมา แต่รู้สึกว่าตัวมาไอตัวเทเวอร์นี่ก็ โอ้โห skill เอาเรื่องนะ shotgun ก็ว่าแรงนะ อยู่ระยะใกล้ ยิ่ง skill นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยทุกคน โอ้ยปาระเบิดช้าไป ไม่โดน หนีแล้วฮะ หนีแล้ว อุ้ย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 ดีนะไม่ตาย <laughs> เกือบแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้สกอร์แรกก็หกศูนย์เลย ชิวๆ อันนี้ผมจะข้ามหน่อยนะทุกคน ในการหาคู่จับคู่เนี่ยค่อนข้างนานมาก พออยู่แรงสูงสุดนี่ใช้เวลาเป็นหลายนาทีเลยกว่าจะเจอคู่ ก็เหมือนเดิมทุกคนมาโคปาระเบิดเคลียร์ creep ให้ไว แล้วก็ขึ้นไปตัวเคลียร์ข้างด้านบน แต่เก็บช้าว่ะตัวมันมาเก็บแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหือไม่ได้ใช้ skill เลย มันหนีว่ะทุกคน อันนี้ต้องเปลี่ยน skill อ่ะทุกคน <laughs> รู้สึกต้องใช้ตัว skill พุ่งอ่ะ น่าจะดีกว่า พอใช้ skill เลือดปุ๊บ โอ้โห ตามไม่ได้เลย แต่พอเลือดน้อยนะ โอ้โห มันก็จะวิ่งมาหาเราเหลือเกิน เนี่ยเอารถถังออกมา แต่บอสยังไม่ออกมาเลย รีบจัง อือหือ ขนาดรถถังพัง skill ยังอยู่นะ skill รถถังยังอยู่ เรียบร้อย แต่นะเมื่อกี้ฝั่งมันดูได้บอสก็เหนื่อยอยู่นะ ผมว่าต้องเปลี่ยน skill อะ อันนี้ก็จะใช้ skill พุ่ง อ่า พอดีเลย ฝั่งนู้นก็พุ่ง เวลามันหนีเราจะได้ตามได้ทุกคน ไม่งั้นพอไม่มี skill พุ่งใช้ skill เลือดนะ เวลามันหนี โอ้โห ตามไม่ทัน จริงๆ ถ้าเล่นคล่องมือเนี่ย skill ย้ายที่น่าจะดีกว่า ดีกว่าเพิ่มเลือดเยอะเลย ถ้าเล่นคล่องจริงๆนะ อืม เรียบร้อย ผมเนี่ยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย มันพุ่ง มันพุ่ง เฮ้ย ตายแล้ว อุ้ย อือหือ ไม่โดนด้วยระเบิด อือหือ อดคิวเลย อือหือ ตัวเทเวอร์นี่แรงมาก มันบี้แล้ว มันบี้เราแล้ว มันบี้เราแล้ว โอ้ยโอ้ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ไม่ถึง ไม่ถึง ต้อง ต้องพุ่งตามอ่ะ อือหือ โอ้โห เราก็เรียบร้อย เดี๋ยว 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 จะแรงไปไหน ขึ้นรถถังแล้วอย่างนี้ ไม่โดนด้วย งามไส้แล้ว อ่ารถถังมันขึ้นทีหลังแต่เราเลือดเสียน้อยกว่าเพราะจังหวะในการใช้กระสุนของรถถังเนี่ยต้องเล็งจังหวะนิดนึงทุกคน เรียบร้อยนำแล้วห้าสาม รถถังเนี่ยจริงๆไวล่าบอสค่อนข้างง่ายนะแต่ถ้าเอามาไล่ยิงเนี่ยแล้วโอ้โหถ้ากัดจังหวะไม่ดีนะเจ๊ง โอ้ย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  โอ้ย ห้าห้าแล้ว งามไส้แล้วอ่ะโอเคเกือบเกือบทุกคน <laughs> ดีนะมันเปลี่ยนตัวละครไม่ทัน แม่รู้สึกขึ้นแรงสุดท้ายนี่เจอตัวเทเวอร์กับมาโคค่อนข้างเยอะเหลือเกิน แสดงว่าคนพวกนี้เขารู้งานกัน อุ้ยอุ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายแต่เราจะตายแทน เอ้าเราไม่เก็บเลือดอ่ะอย่างนี้ทิ้งแล้วโอ้โหหลุดเลย เก็บกล่องเลือดไม่ได้ เรียบร้อย สองศูนย์แล้วทุกคน สามศูนย์ ถ้าจังหวะที่ยังไม่ได้สู้ก็รีบฟาร์มตัวไอ้ monster นะทุกคนเพราะเอ่อจะได้ อี เอ็กซ์ พี นำพอเวลนำเนี่ย damage เราก็จะแรงแรงกว่าเยอะเลย อือหือ แม่งเอากลับบอสมาได้โอ้โหสามเลย อย่างนี้แย่แน่อย่างนี้แย่แน่เอ้ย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 เก็บเลือดทันเก็บเลือดทันทุกคนโอ้โห ถ้าเมื่อกี้เก็บไม่ทันนี่หยาบแน่ก็หลักๆประมาณนี้ทุกคนเอาละทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคนเก่งก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ